เอาอย่าง
อืม
อ้าวมาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับ น้องไดโน่ Kawasaki Z สามร้อยวันนี้เราใช้น้ำมันเครื่องอะไร Shell Advance เซเตนะครับเกรด
ไม่มีสปอนเซอร์ซื้อเองทั้งหมด
อ่า นะครับคือเองครับผม <laughs> เป็นเกรด สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับเป็นถังเคาะแท้เนาะนี่นะ motorcycle oil นะครับอันนี้อ่านว่าไม่รู้แต่อันนี้ synthetic นะครับ เป็นเกรดหมื่นโลนะ อันนี้ลิตรละ สองร้อยแปดสิบบาท สองร้อยแปดสิบบาท สองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นไม่เท่านั้นนะก็แพงอยู่เอาเรื่องอยู่ อ่ะเดี๋ยว แหวนข้างเบอร์สิบเจ็ด ทำไมจอดห่างจังวะ กูก็ต้องเอื้อมเลยนะอ่า ดูเนี่ยน็อตดูถ่ายอยู่เนี่ย เห็นป่ะ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นอยู่นะ ค่อยๆนะ อืมนี่ออกละ
ดูความดำน้ำมันเครื่องไดโน่นะครับ
อ่า อ่า เดี๋ยวเราจอดทิ้งไว้สองชั่วโมงนะเนี่ยน้ำมันเครื่องเหลือแค่นี้เองนี่นี่ดูดู เนี่ยเราควรจะต้องถ่ายแล้วตอนแรกว่าจะเติมนะไม่เติมดีกว่าเพราะเราใช้น้องใช้งานน้องหนักมากนะครับที่ผ่านมา เดี๋ยวเราต้องถ่ายให้น้องแล้วล่ะ แต่เป๊กน้ำมันเครื่องก็อยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ สองจุดสาม ลิตร อ้าวออกมาแล้วเรียบร้อยกูว่าจะไม่โดนมือกูแล้วเชียว ไม่ใช่ เดินจนเดินนะเจ๊ อ่ะน็อตตัวนี้ก็เดี๋ยวดูเช็ดทำความสะอาดให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าดูแล้วมันไม่วินไม่แหวงอะไรเนี่ยเราใช้ซ้ำได้เนาะจริงๆอ่ะมันต้องไปเบิกที่ศูนย์แต่ตอนเนี้ยที่ผมอยู่ที่กำแพงแสนเนี่ย ไม่มีศูนย์คาวาซากิเลยนะ นะ ส่วนกองเนี่ยนะครับกองกองเราไม่ได้เปลี่ยนนะเดี๋ยวกองเราก็เปลี่ยนรอบหน้านะครับ เนื่องจากว่าผมจะใช้สูตรว่า สองต่อหนึ่งนะครับสองต่อหนึ่งอืม ก็ถามมันเครื่องสองครั้งนะครับ เปลี่ยนกองครั้งหนึ่งนะครับจะไม่ได้เปลี่ยนทุกครั้งหรอก นะครับ อ่ะเดี๋ยวตากล้อง ไปเอาผ้ามาให้ผืนนึง อ่ะแล้วปิดปีเลยครับเนี่ย อ่า เอาไอ้ผืนนั้นไปไหนล่ะที่มันเป็นผ้านั้นนะนู่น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 ไงนู่นไง เออไม่ใช่อีกอันนึงข้างๆ เออที่ตอนนั้นที่เราไปถ่ายรถยนต์อ่ะ อ่าโอเคมันได้เป็นผืนๆไปนะครับ เราก็ต้องรออ่ะเดี๋ยวเปิดตรงนี้แหละนี่ เปิดให้อากาศมันเข้าแล้วมันก็ จะได้หมดไวๆรอจนกว่ามันจะหมดเลยนะครับหมดเลยนะหมดเลยเกลี้ยงๆเลยนะครับ นี่นะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้ดีนะครับเราไม่ควร ไอ้นั่นนะใช้ทิชชู่นะเพราะเดี๋ยวมันเป็นขุยนะเป็นขุยเป็นขนเป็นอะไรติดอยู่มันเข้ามาในเครื่องนะ เนี่ย เหมือนรถยนต์เลยเนี่ยน็อตรูถ่ายเหมือนกันเดียวกันเลย ของรถยนต์ของมิลาก็เบอร์สิบเจ็ดเหมือนกัน นะครับเนี่ยพวกนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเออลืมให้ดูเมื่อกี้ยังมีเศษ เศษโลหะหน่อย เพราะว่าพวกนี้มันมีไอ้ ไอ้นั้น แม่เหล็ก นะครับ แม่เหล็กอยู่นิดนึง เพราะว่าดูดเศษโลหะดูดอะไรพวกนี้ เนื่องจากเครื่องมันทำงานมันสึกหรอไงแต่บางทีก็ต้องมีเศษโลหะบ้าง นะครับบางทีกองมันก็กองได้ไม่หมดนะครับ นะก็ดึงเนี่ยเดี๋ยวดึงออกมาดูเช็ดเช็ดไป นะเพราะว่า ทำความสะอาดให้มันเรียบร้อย อืม ก็น็อตก็ยังใหม่เนาะเพราะว่าเรา ไปถอยรถที่ ที่โชว์รูมแถวไอ้อะไรนะ เอกชัยนะครับเขาก็ถ่ายมาให้แล้วล่ะ วันนี้เขาคงเบิกไอ้เบิกไอ้ จากศูนย์มาให้ละ นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปค่อยสั่งนะครับมาเปลี่ยนแต่ว่าเห็นว่าใน Lazada Shopee มีนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเกรดคุณภาพมันแท้หรือไม่แท้หรือเปล่า เราก็ลองดู นะครับ อันนี้ก็เอามือปัดปาดเช็คเช็คดูนะครับให้แน่ใจว่ามีเศษผงเศษอะไรไหม นะ เช็คดูให้ดีนะครับแล้วก็วางไว้ก่อน เช็ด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 เข้าไปนะครับ นะ สองจุดสามลิตร นี่ก็จะเริ่ม หมดแล้วแหละเดี๋ยวน้อยลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเติมอีกทีนะครับ มาใส่ใส่น้ำมันเครื่องสิ ใส่น้ำไป ก็จะหมดแล้วนะครับก็เหลือหยดๆนิดๆขี้เกียจรอแล้วนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร
ให้อภัยกันได้
แต่ในนี้มันยังมีอยู่นะ ยังหยดไม่หมดหรอ
อาจจะค้างอยู่นั้นเปล่า
เออค้างอยู่ที่ตาเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไอ้ตาหนึ่งอืมแล้วเราเราใส่แล้วขวดให้แค่ตึงมือนะโอเคน้อง ขวดให้แค่ตึงมือพอนะเพราะแข้งมันเป็นมีเนียมนะ เอาเอาออกก่อนเกะกะ นี่นะครับแค่ตึงมือพอไม่ต้องไปโหนอะไรมากแค่นี้ก็อยู่แล้ว ไม่อยู่ก็รั่วแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากจะไปคิดมากครับรั่วเขาดูไม่ดีให้เติมใหม่ก็แล้วกัน นะ อ่ะเดี๋ยวเราเรามาเติม โอ้ดูสี ดูสีสันนะครับดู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 โอ้โหใส่ปิ๊งลิงนะครับ ดูดิ เห็นไหม ใส่ปิ๊งลิง นี่เราก็ไอ้ขวดที่ทำกลวยเราก็โมแบบ สดๆเลยนะครับ เราไม่มีกลวยแบบนั่นหรอก โอ้โหใสมาก ใสมากใสมาก
เทียบกับอันเก่านะครับ
ครับ
ช็อกโกแลต
ใสมากเลย ก็ทำไมถึงใช้เกรดนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมีฟิล์มเคลือบนะครับฟิล์มเคลือบพวก ไม่ว่าจะเป็น ก้านจูบพวกอะไรเงี้ยลดการสึกหรอได้ดีนะครับให้การหล่อลื่นที่ดีนะครับ
เพราะว่ารถของเราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผม
นะ ครับอันนี้
ก็อาจจะมีการสึกหรอง่ายนะครับ
อันนี้ผมใช้ทุกวันนะครับใช้ทุกวันใช้ทุกวันใช้เขาทุกวันจริงๆต้องบอกว่าใครใช้เขาทุกวันจริง
บางคนอาจจะซื้อพวกรถแบบนี้มาบิ๊กบงบิ๊กไบค์ก็อาจจะไว้ขับเล่นนะครับผมแต่พวกเราใช้จริงนะครับใช้ทุกวันด้วยนะครับ
ๆครับ ใช้ทุกวันนะครับใช้งานจริงนะครับ นี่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 ไปซื้อจากร้านมาดู บิลเขาสุดยอดมากเลย บิลโคตรมาตรฐานเลยจะแค่ สามขวดอะไรวะสามขวด
ตัดด้วยนะ สามขวด
เขียนไว้ที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยสองร้อยแปดสิบขวดละเหรอ หรือว่าลิตรละเหรอ
ลิตรละ
ไม่ใช่
น่าจะลิตรละ
นี่ลายมือหรือลายส้นตีนครับเนี่ย <laughs> อะไรอะไรว่าละนี่แหละสองร้อยแปดสิบสี่เอ้ยสองร้อยยี่เอ้ยสองร้อยแปดสิบเท่ากับแปดร้อยสี่สิบสามสามลิตร เออแต่อ่านแม่งไม่ออกนะครับ นี่เขียนส้นตีนเลยมั้ง อืม สุดยอดมากครับ ใช้ตีนเขียนมาครับ
ลายแทง
ลายแทง นะ ไอลิตรที่สองเราใส่ไปได้เลยนะ เพราะนั้นมันใช้สองจุดสามลิตร แต่ลิตรที่ไอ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 ต่อไปอีกสามเนี่ยต้องต้องคะเนเอานะ ต้องคอยคะเนเอาให้ดีคุณก็แบ่งสัดส่วนเลย สมมติว่า ลิตรหนึ่งใช่ไหม มันไม่มีขีดบอกด้วยเฮียคนนั้นนะมีไหมนี่คืออ่าในเต็มนี่ครึ่งใช่ไหม
มี เนี่ย
ก็
ไม่รู้
ก็อยู่ประมาณนี้แหละใช้เข้าไปอีกประมาณนี้ก็ดู คาดคะเนเอาเดี๋ยวผมก็คาดคะเนเอาแล้วกัน นะครับ เกินได้บ้างเล็กน้อยแต่ว่ามันจะมีขีดเนี่ยมันจะมีขีดอยู่ นะครับเราก็ค่อยๆดูเอา นะครับ ตอนนี้เติมเข้าไปแล้วยังไม่ขึ้นเลย ลิตรที่หนึ่งไม่ขึ้นเดี๋ยวดูลิตรที่สองจะขึ้นหรือเปล่า อืม
สงสัยมันยังไม่อิ่ม
มันยังไม่อิ่ม มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วเห็นแล้วเห็นดูเห็นล่างแล้ว เห็นนิดๆแล้ว นะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะไม่ข้นมากเห็นไหม เห็นป่ะมันจะไม่แบบว่ามันจะไม่เหนียวอะ แต่มันจะมีความลื่นของมันนะครับคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องที่ดีนะ จะไม่หนืดมากนะครับ จะมีความใสพอสมควรนะครับ ความใสพอสมควรแล้วจะเห็นได้ว่าเนี่ยถ้ามือไปเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันจะรู้สึกว่าลื่นนะครับ ลื่น เนี่ยพอเราเช็ดแล้วมันยังมีแบบติดมือเราอยู่เพราะว่า มันมีฟิล์มนะครับ ถ้าบาง บางยี่ห้อถูกๆนะครับที่ว่าไม่คุณภาพไม่โอเคอะ ที่ว่าพอใช้ได้เป็นเกรดรวมหรืออะไรเนี่ย มันก็ใสเหมือนกันแต่ว่าพอไปจับปุ๊บปุ๊บแล้วพอเราเช็ดอะรู้สึกว่ามันไม่ติดมือแล้วมันมือมันเราไม่ลื่นแล้ว มือเราจะรู้สึกว่าอ๋อพอเราเช็ดปุ๊บมันแห้งไปเลยนะครับ นี่คือไอ้คุณน้ำไอ้ไอ้นะของกูก็ลิ้นพันแล้วนะครับ เอ่อคุณเอ่อคุณสมบัติคุณภาพของน้ำมันเครื่องที่ดีนะครับ
คุณสมบัติ
ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นะ ให้ลองแตะดูแล้วก็มานั่นดูเพราะเราถ้า เรารู้สึกว่าอ้าวเรามาเช็ดมือแล้วก็มันออกไปหมดเลยอ่ะนั่นนั่นคือโอเคไม่ไม่ คุณภาพไม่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 ดีเท่าไหร่นะครับ นะ เดี๋ยวรอมันนอนก้นสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันก็ขึ้นมาหน่อยอ่ะ เพราะใส่ไปสองลิตรละเดี๋ยวรอมัน ลงไปนั่น นะครับ เราจะเปิดขวดที่สามรอไว้นะครับแต่เรา ผมจะใส่อยู่ที่เนี่ยมาดูเนี่ยขีด ผมจะใส่ได้ประมาณว่าที่ขีดบนเนี่ยนะมันจะมีขีดล่างเห็นไหม ขีดล่างกับขีดบนนะครับ แต่จริงๆถ้าตามสเปคมัน สองจุดสาม ลิตรนะ ก็พยายามอย่าให้เกินมากแล้วกัน มันก็อาจจะมีผลข้างในกับเครื่องยนต์มันนะถ้าเกินมาก นะครับ แล้วก็ คาดคะเนเอา แต่ผมก็จะคาดคะเนเอา ให้มันตามสเปคอะ สองจุดสอง สองจุดสาม แต่ส่วนใหญ่ก็มันจะเป็น สองจุดสาม บางคนก็ใส่ สองจุดสอง ถามว่าผิดแต่ไม่ได้ผิดอะตำรวจไม่จับอยู่นะใส่ไปเถอะ อืม ตำรวจจับก็ต่อเมื่อคุณ นั่นแหละแหกด่านไม่มีใบขับขี่ แต่งรถแบบ อะไรอย่างเงี้ย เออก็ต้องมีกันบ้างนิดนึง
อืมขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่
อ่า โอเคเนี่ยฮะเห็นใส่ได้ไหม อ่า นี่ผมก็ใส่ไปประมาณ เดี๋ยวมองไม่เห็น อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดเดียว อ๋อจะเป็นสองจุดสาม เอาละ โอเค อ่ะพอดีเลยเห็นไหม เนี่ย ขึ้นมาแล้ว กะเอานะครับกะเอากะเอา ก็ได้อยู่ นะครับ กะเอา เกินได้เล็กน้อยนะครับกะเอา แต่นี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ กดเก็บไว้ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าพอดีขีดเป๊ะเลย
ไม่ถึงขีด
อีกนิดนึง นะครับอีกนิดเดียวเดี๋ยวรอมันไหลแล้วนะครับมันกำลังเข้าไปสู่ระบบมันอยู่นะครับ นะ อืมแล้วก็เอากลวยที่ เราทำพิเศษขึ้นมา อ่า
ปิดฝา
ปิดฝาไว้เผื่อไว้ใช้คราวหน้าครับแล้วก็ หาทิชชู่หรือผ้าปิดไว้นะครับกัน ฝุ่นกันอะไรมันลงไป อันนะผมจะปิดฝารูเติมแล้วนะ ปิดฝารูเติมแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวรอมันลงอยู่นี่ อ่าปิดแล้วครับ ได้แล้ว เกินครึ่งถือว่าใช้ได้ อ้าวตากล้องมากุญแจรถมา ครับ นี่ เรโน่อ๋ออย่าเพิ่ง เดี๋ยวผมก็ลืมเป่ากองนะครับ เดี๋ยวผมจะเป่ากองก่อน เอากุญแจรถมาว่ากันอ่ะโอเค ครับผมเป่ากองกอง กองเขาจำไม่ผิดอยู่ฝั่งนี้นะเดี๋ยวเปิดดูกัน อ่ะ น่าจะใช่นะครับ อ่า เปิดออกมา กี่นาทีแล้วตัดกันก็ได้ อ่ะ นี่เปิดออกมาแล้วกอง เจอแล้ว นะครับ บางทีเปิดก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มีน็อตตรงนี้ นี้สองอันแต่ต้องถอดประกับข้างออกมานะเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่ถอดประกับข้างคุณจะถอดน็อตตัวนี้ไม่ได้ ฮะ หรือยากนิดนึงมันซับซ้อนนะถามว่ายากมันไม่ได้ยาก ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมใส่นี่คืนเข้าไปก่อน ที่ดึงแล้วมันหลุดออกมาเพราะว่า มัน เป็นยางอ่ะเนี่ยแต่ว่ารู้สึกว่า ไอ้ห่า กองมันจะเปื่อยๆยังไงชอบกลนะวะ มาดูอัน เนี่ย เนี่ย เนี่ยกองมันเปื่อยจริงด้วย ไอ้เหี้ยแหว่งด้วยหมูหนูแท้วะ เฮ้ยทำไมมันแหว่งอ่ะ โอ้โหเนี่ยเราไม่ได้ซื้อใหม่ ชุ่มเลย เปื่อยแล้วนะครับ เวรแล้ว เวรแล้วเราหาซื้อกองนี้ไม่ได้ด้วย นะครับ
พอแถวนี้มันก็ไม่มีขายด้วย
อะไรแม่งหาโคตรยากเลยนะครับกำแพงแสนเนี่ยไม่มี อะไรเลย
ต่อได้นะ
เปล่าก็ไม่น่าจะไหวแล้วนะครับเพราะว่ามันเยอะหมดแล้ว
น้ำเข้า
น้ำก็มีส่วนไหม มันก็ถามว่าเข้ามันก็เข้ายากอยู่นะเพราะว่าอันนี้มัน ปิดแน่นหนาอยู่ แต่ที่ผมดูเคยดูที่เขาคลิปเขาบอกว่า ไอ้ที่ฉ่ำๆเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเลย มันเป็นเรื่องปกติของ ของอันนี้เลยเพราะว่ามันจะต้องมีน้ำมันออกมาอยู่แล้วมีไอน้ำมัน นะครับ เดี๋ยวผมจะหาชิ้นส่วนก่อนนะ ไอ้ที่มันร่วงไว้อะ เดี๋ยวนะ ไม่รู้มันเป็นขุยอยู่ในนี้มันดือแม่งเข้าเครื่องไปแล้วมั้ง โอ้ยเหี้ยนิ้วอะเข้าไม่ได้ ประมาณนิ้วใหญ่ซะด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เป่าเป่าดู แต่อันเนี้ยรู้สึกจะไม่น่าจะเป่าได้แล้ว โอ้โห แย่เลยเนี่ย ดูจับเนี่ยถ้าบีบมากนี่ยุ่ยเลยนะครับ ตอนนี้ยุ่ยละ ยุ่ยติดมือละ เป็นขุยละ โอ้โหเหี้ย กูจะโมอะไรไงได้วะเนี่ย โอ้โห เละเทะเลยวะ อืม สงสัยไม่รู้เขา เปลี่ยนกองแท้มาให้เปล่า ไม่น่าแท้หรอก โอ้โห ถ้าแท้ไม่น่ายุ่ยอย่างนี้หรอก นะครับ ดู อืม เอาออกไงวะ เอาออกมั่วเดี๋ยวแม่งหักอีก เนี่ยมันมีแกนกลางอยู่ นี่ มันมีแกนกลาง โอ้โห ดูแล้วมันไม่น่าจะใช้ต่อได้แล้วนะครับ แล้วผมจะทำไงดี แม่งเข้าเครื่องแน่เลย อ่ะ แล้วเราค่อยมาโมกัน อืม ดึงไม่ออกด้วย เย็ดเข้ ขาดหมดแล้วนะครับ ขาดหมดแล้ว เปื่อยมากครับ เปื่อยมาก เปื่อยมาก ดึงไม่ออก อันนี้มันดึงไงวะ มันเป็นหมุดอย่างนี้เหรอ แล้วยังไง แล้วเราเขาออกเขาออกยังไงวะ แกะนี่เหรอ หรือว่าดันอันนี้ลงไป
เละหมดแล้ว
มันก็ต้องเละอะครับ เพราะว่า มันเปื่อยหมดแล้วอะ
แล้วขับไงเปิดกล้องอ่ะ
เดี๋ยวผมหา อะไรมาทำเป็นกองมาก่อนนะครับ กองก็คือมีหน้าที่กองฝุ่นนะครับ แต่ตอนนี้ผมต้องหาวิธีเอามันออกให้ได้ก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ อ่ะ เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ กองมันเปื่อยนะ ผมก็โมเอา เราสั่งไปแล้วอีกสักสองวัน ก็โมดิฟายยังไงไม่ให้ดูหรอก เพราะว่า เดี๋ยว เดี๋ยวทัวร์ลงนะ เกียรติกลัวทัวร์ลง แต่โมไว้ให้ใช้ได้นิดหน่อย สักสองวันนะครับ ก็พอจะกองฝุ่นได้บ้างนะครับ นะ เดี๋ยวรอของแท้มานะครับ สั่งไปเท่าไหร่นะ สองร้อยห้าบาท
สองร้อยห้าบาท
นะครับ รวมค่าส่งและของแท้จาก
สุขาวา
ศูนย์ศูนย์คาวาเลยนะครับ นะ ก็ได้ส่วนลดด้วยอะไรด้วย ก็เหลือที่ร้อยเก้าสิบ
ร้อยห้าสิบเอ็ด
ฮะ
ร้อยห้าสิบเอ็ด
ร้อยห้าสิบเอ็ดโอเค นะ ตอนนี้ก็ติดเครื่องนะครับ เครื่องก็นิ่งดีนะครับ ฟังเสียงฟังเสียง อ่า ฟังเสียงเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็ตีอยู่ครับ วิ่งดีนะครับเงียบโอเค โอเคก็คลิปนี้นะครับ ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เจ้า Kawasaki Z สามร้อยนะครับนะ ก็ใช้คุณภาพของน้ำมันเครื่องของเชลเป็น สังเคราะห์แท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกรดหมื่นโลนะครับนะ ก็ส่วนกรองเมื่อกี้แกะมานี่นี่นี่ดู ดู เปื่อยเนี่ยเนี่ยทิ้งแล้วนี่ โคตรเปื่อยนะครับเปื่อยมาก เปื่อยจนแบบว่าหยิบดูดิเป็นขุยติดมือเลย นะครับเมื่อกี้ก็ทำความสะอาดช่องของกรองอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ใช้เคสมันเราโม นะครับเราหาอุปกรณ์อะไรที่ว่ามันพอกรองฝุ่นกรองอากาศได้นะครับ ก็โดยประมาณสองวันเดี๋ยวของมาถึงเดี๋ยวก็ มาใส่นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนครั้งต่อไปก็อีกหนึ่งหมื่นโลนะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามบ๊ายบาย นี่ครับที่เราโมไว้ครับ มีฝุ่นไหม
ไม่มี
นิดหน่อย
นิดหน่อย
โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันครับ มาดูใน YouTube ที่ว่าเขาดันยังไงนะ ใช้แรงพอสมควรนะเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะแข็ง ไม่มันต้องยื่นออกมาอย่างนี้ก่อนต้องกด ให้หักนะ
แต่มันก็ติดอันนี้อยู่ดี
ใช่มันเป็นบาร์มันอยู่ นะไปนั่งทำในบ้านดีกว่า อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ อ่ะนี่นะครับก็เอาเคสเดิมมันนะครับเมื่อกี้ที่ให้ดู ก็ เอามาประกอบร่างเรียบร้อยแล้วจะเห็นได้ว่าเนี่ยมือผมมันๆเห็นไหมแสดงว่าตัว ของกรองเนี่ยเขาเคลือบสารบางอะไรบางอย่างหรือเป็นน้ำมันอะไรชนิดหนึ่งของเขาอะนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของการดักฝุ่นเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะลองใส่นะครับ เขาบอกว่ามันจะใส่ยากนิดนึงเพราะว่ามันตัวมันจะเต็ม เต็มกว่าไอ้เนี่ยเท่าที่เคยดูในคลิปนะ คือมันจะแน่นแล้วก็จะต้องบีบๆนิดนึงเพราะถ้าจะมันลงร่องมัน นะครับ มันจะแน่นพอดีเลยแหละอ่ะ มันจะแน่นแบบ อันนี้เลยเราก็ต้องค่อยๆใส่ ค่อยๆยัดเนาะ อืม
นี่
อ่า พอดีเลยนะครับ พอดีเลย โอเค นะครับ แล้วเราก็เอาจะเอาข้างมาประกบอยู่ไหน
นี่
มาครับ กลางวันก็ไม่ทำกันนะครับ มาทำกลางค่ำกลางคืนนะครับ ยุงกัดแล้วครับ อืม แล้วพวกนี้ก็ไม่ต้องขันนั่นมาก เอาแค่ตึงมือนะครับ นั่นตึงมือพอ มันไม่หลุดหรอก ยังไงก็ไม่หลุด
ก็จะมีตัวนี้ครอบอีกทีนึงนะครับ
อืม ใช่ อ่าเราก็จะใส่ตัวนี้นะครับ มือมันแป๊บๆเลยครับ ตรงเนี้ยสำคัญ ตรงเดือยมันเนี่ย มันจะมีสองเดือยตรงเนี้ย ใส่ดูให้ดี อย่าให้มันปีนกัน ถ้าปีนกันมันหักเลยนะครับ ดูให้ดีนะตอนใส่ แล้วเนี่ย ตรงเนี้ยที่มันจะประกบกันเนี่ย มันจะพอดี อย่าให้มัน เหลื่อมล้ำกันแม้แต่นิดเดียว เพราะไม่งั้นพอมันปีนกันนะ พอเขากิฟมันหักเนี่ย โอ้โห มันหายาก บอกได้เลย
ต้องเปลี่ยนเฟรมใหม่
อืม อืม อ่ะ มา นี่เป็นหัวที่หัวจีบใช่ไหม
หัว ห้า
หัวจีบเบอร์เล็กหรือเบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่ อ่ะ อ่ะ ใหญ่ไป
เบอร์ไซส์กลาง
เบอร์ยี่สิบห้า เดี๋ยวเราเอาหัวจีบเบอร์สามสิบมา อืม แล้วก็หมุนหมุนหมุนเข้าไป นี่
เน็ต
โอเค ประกอบเบาะได้เลยครับ นี่ส่วนกรองตัวเก่าที่เราโมนะครับ นะ อย่า อย่าเอาอย่างนะ ไม่เอา เพราะว่าผมเอาแค่กองฝุ่น ประทังขี่แค่วันสองวันที่จนกว่าจะสั่งอะไรได้นะ
ไม่งั้นมันจะมีผลต่อกล่องเพราะมันโล่งเกิน
ใช่ ใช่แล้ว แล้วเราจะไปเอา กุญแจน้องมาสตาร์ท
เบาะก็ประกอบง่ายๆนะครับ สายต้องรู แค่นั้นเอง
โอเคสำหรับคลิปนี้ อ่ะ เดี๋ยวดูอีกนิดนึง ติดเครื่องก่อนว่าเสียงมัน
แน่นขึ้นหรือเปล่า
โอเคนะ
ตามบิดมันบอดไหม
อ่า นะครับ one two three